ขอนอบน้อมเอาคุณพระแก้วเจ้าตังสามประก๋าน อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณป้อ คุณแม่ คุณครูบาอาจ๋ารย์ คุณศีลธรรมกรรมฐาน จงมาปกห่มฮักษาครูบาอาจ๋ารย์ พระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูป ปกห่มฮักษาป้อออกแม่ออกศรัทธาต้านสาธุชนคนดี ผู้สนใจ๋ใฝ่ในธรรมทุกท่าน ขอถวายความเคารพแสดงความนับถือพระมหาเถระ พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ครูบาอาจ๋ารย์เจ้าตี้เปิดวิทยุฟังอยู่ตี้วัดตี้วาเวลานี้ บ่ว่าจะเป๋นหลวงป้อหลวงลุง ตุ๊ลุง ตุ๊ปี้ ตุ๊น้อง เปื้อนสหธรรม พระภิกษุสงฆ์ตังหลายจุต๋นจุองค์ เจริญพรศรัทธาญาติโยมต้านสาธุชน ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย นักศีลนักบุญ เฒ่าแก่น้อยจายญิงตังหลายทุกท่าน ได้เวลาแล้วเน่อ ได้เวลาแล้ว เถิงเวลาแล้ว ได้เวลาสำหรับก๋านฮับฟังธรรมะ อันเป๋นสาระประโยชน์ตางด้านพระพุทธศาสนา น้ำธรรมกำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มาปะมาปบมาอู้มาเล่าสู่บรรดาป้อแม่ปี้น้อง ป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชนคนดีตังหลายแล้ว ใผตี้ยังบ่ลุกก็ลุกมาได้แล้วเน่อ ลุกมาได้แล้ว ตื่นมาได้แล้ว ญาติโยมต้านตังหลาย หลับลุกเจ๊า กิ๋นผักตังป๋าย หลับลุกขวายกิ๋นผักตังเก๊า ลุกเจ๊าได้หลาย ลุกขวายได้น้อย ลุกเจ๊าตื่นตั๋ว เจ้าบัวกาบอ้า หันเยื่องนานาพรั่งพร้อม ลุกขวายบ่ตัน หนตางกีดก๊อม ก้าตั๋วบ่ต้อมปูนอาย จุ่งเก่งเข้าไว้ อย่าไปหื้อขวาย ต่อหน้าสบาย จ๋ำไว้เน่อเจ้า จ๋ำไว้เน่อเจ้า อรุณสวัสดิ์ ธรรมะสวัสดี สวัสดียามเจ๊า เจ๊าของวันพฤหัสบดี 14 ตุลาคม 2564 วันนี้เป๋นวันพระ เป๋นวันศีล เป๋นวันเดือนเกี๋ยงเหนือขึ้น 8 ค่ำ เดือนเกี๋ยงเหนือขึ้น 8 ค่ำ พร่ำว่าเป๋นวันศีล เป๋นวันพระวันนี้ ได้มาปะมาปบกับญาติโยม ต้านสาธุชนคนดีตังหลายแถมวันนึ่ง ในรายก๋านเสียงธรรมแสงอรุณ ดำเนินรายก๋านโดยอาตมาภาพพระครูอภิวัฒนวิกรม วัดปากตางเจริญ ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ วันนี้อยู่ตวยกั๋นเถิงตี 5 เกิ่งเน่อ ญาติโยม เนื่องจากว่าวันนี้เป๋นวันพระ เป๋นวันศีล 5 โมงเกิ่งอาตมาก็จะต้องเกียมตั๋วลงศาลา 6 โมงลงศาลา ปั๋นศีลปั๋นปอน เตสน์ธรรมหื้อศรัทธา 7 โมงก็ประกอบพิธีใส่บาตร ฉันข้าวแล้วก็ วันนี้ก็มีภาระธุระตี้จะไปปฏิบัติศาสนกิจ วันนี้เป๋นวันพระวันศีลตวย ตี 5 เกิ่งก็จะมีพระคุณเจ้ามาจัดรายก๋านแตน ประมาณชั่วโมงเกิ่ง ตี 5 เกิ่งเถิง 7 โมง นิมนต์ท่านพระสมชาติ ชาตะปัญโญ อุทยานธรรมพระสุนทรมณี พระสุนทรมุนี ตี้ลำปางเปิ้นได้ดำเนินรายก๋านแตน สักตี 5 เกิ่ง ไปจ๋นเถิงเวลา 7 โมง ก็ในเวลาตี้เหลืออยู่นี้ จะนำเสนอธรรมะในหัวข้อเรื่อง คนใจ๋เสีย ต๋อนแรกเก๊าหนทีก็จะเอาเรื่องเกียรติยศมาผ่อเนื้อหา แล้วก็คงจะใจ๊เวลาเมิน เอามาอู้วันพูกเนาะ วันพูกวันศุกร์ก็ยังจะได้มาปะญาติโยมตังหลายอยู่ ชั่วโมงแรก คนใจ๋เสียเป๋นอย่างใดก็ลองฟังกั๋น ในเวลาแถม 15 นาทีนี้ ต้านสาธุชนคนดีตังหลาย สิ่งของตังหลาย บ่ว่าจะเป๋นเครื่องใจ๊ไม้สอย วัสดุวัตถุอย่างอื่นก็ต๋าม เมื่อเสื่อมคุณภาพไปแล้ว ใจ๊ก๋านก็บ่ได้ ใจ๊ก็บ่สะดวก บ่เหมือนเก่า บ่เหมือนเดิมตี้ซื้อมาใหม่ๆ หรือว่าแป๋งใหม่ๆ บ่สะดวกเหมือนต๋อนตี้อยู่ในสภาพเก่า บางครั้งก็บ่เถิงกาละเวลาตี้จะหลุ บ่เถิงกาละเวลาตี้จะเสื่อมคุณภาพ แต่มันก็ใจ๊ก๋านบ่ได้ ใจ๊ก๋านบ่สะดวก ยิ่งถ้าเข้าเถิงขั้นเสียเข้าไป มันหนักเข้าไป ก็ใจ๊ก๋านบ่ได้เลยทีเดียว อันนี้ของเหล่านี้เฮาฮ้องว่าเป๋นของเสีย ใจ๊บ่ได้ละ รถเสีย คอมพิวเตอร์เสีย มิกเสีย ไมค์เสีย โต๊ะเก้าอี้เสีย วัสดุเหล่านี้ บางทีเฮาก็เหมือนหันว่า เออ มันสภาพดีอยู่ แต่ว่ามันใจ๊บ่ได้ มันเสื่อมคุณภาพไป บางทีผ่อสภาพตังนอกนี่ โอ้ เอี่ยมอ่องเลย เหมือนรถ รถบางคันนี่เฮาผ่อบ่ออก ผ่อตังนอกนี่ โอ้ ใหม่เอี่ยม โอ้ ซื้อมาบ่เถิงเดือน ใจ๊ไปใจ๊ไป หลุไปเหีย ขี่ไปตวย ซ่อมไปตวยนี่ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าของเสีย วิทยุเสีย รถเสีย ปากกาเสีย นาฬิกาเสียเนาะ อู้เถิงคนเฮาก็มีก๋านเสียเหมือนเดียวกั๋นกับสิ่งของ เสียนี้ก็ด้วยอายตนะนี่ก่ะ ต๋า หู จมูก ลิ้น กาย ใจ๋ ต๋าฝ้า ต๋าฟาง ฮ้องว่าต๋าเสีย หูอื้อ หูอึง บ่ได้ยิน ฟังบ่ฮู้เรื่อง ฟังบ่ถี่ ก็ฮ้องว่าหูเสีย แข้งขาข้างใดข้างนึ่ง ยกบ่ขึ้นกา เดินบ่สะดวกกา พิกลพิการไป ก็ฮ้องว่าเสียแข้งเสียขา ความเสียตี้ว่ามานี้ เป๋นความเสียในรูปของวัตถุตี้หันกั๋นได้ง่าย แต่ยังมีความเสียแถมอย่างนึ่ง ซึ่งเฮาผ่อบ่หันด้วยต๋า คือความเสียของใจ๋ จิตใจ๋เปลี่ยนแปลงแปรสภาพไปตางเสื่อมเสีย คือเสื่อมคุณภาพ ความเสียของใจ๋นี้ ตางศาสนาเปิ้นฮ้องว่าเป๋นบาปเป๋นกรรม ใจ๋ตี้เสื่อมคุณภาพลงไป ก็เป๋นใจ๋ตี้เศร้าหมอง เป๋นใจ๋ตี้เหลวไหล เป๋นใจ๋ตี้ฮ้ายกาจ เป๋นใจ๋ตี้ใจ๋ดำอำมหิต รวมแล้วตึงหมดตึงมวลนี้ ก็ฮ้องว่าใจ๋เสีย ท่านสาธุชนท่านผู้ฟังตังหลายก็หื้อเข้าใจ๋ตวยว่า เสียใจ๋กับใจ๋เสียนี่คนละอย่าง เนี่ย คนละอย่างกั๋น ยกตั๋วอย่าง คนเฮาเถิงเวลาประสบเหตุก๋ารณ์อย่างใดอย่างนึ่ง ก็มีก๋านพลัดพรากจากกั๋น อันนี้เป๋นต้น ฮู้สึกว่ามีความเสียใจ๋ อาก๋านตี้ฮ้องว่าเสียใจ๋อย่างนี้บ่เป๋นบาปหยังนะ เพราะว่าเป๋นอาก๋านของจิตเต้าอั้น แล้วก็ใจ๋เดิมนั้นก็ยังบ่เสีย ฉะนั้นสิ่งตี้เฮาฮ้องว่าเป๋นบาปเป๋นกรรม ต้องเข้าขั้นตี้เป๋นใจ๋เสียตี้แปรสภาพไปในตางตี้เสื่อมเสีย ยกตั๋วอย่าง เอาง่ายๆ ตี้เฮาจะหันในข้อนี้ อย่างคนเฮาเวลาโขดนี่ จะหันว่าต๋อนนั้นนี่ก่ำลังใจ๋ของเฮานี่มันเสื่อมไป เสื่อมคุณภาพ อันเนี้ยญาติโยมฮ้องว่าเป๋นบาป บาปเกิดขึ้นตี้ใจ๋ เมื่อใจ๋เสื่อมลงไป ก็ใจ๊ก๋านอะหยังบ่ได้ อย่างเดียวกับวัตถุสิ่งของ อาก๋านตี้แสดงออกภายนอกก็เสียไปตวย อู้ก็เสีย ทำก็เสีย กึ๊ดก็เสีย เพราะว่ามันเสื่อมคุณภาพ โดยเหตุนี้ พระพุทธศาสนา ก็เลยสอนหื้อมีก๋านฝึกฝนอบรมใจ๋ เปื้อบ่หื้อใจ๋เสีย หื้อใจ๋อยู่ในสภาพบริสุทธิ์สะอาด คนไหนตี้ป่อยหื้อเสื่อมคุณภาพ คนนั้นน่ะฮ้องว่าคนใจ๋เสีย เสียภายในเสื่อมคุณภาพ คือใจ๋ตี้เป๋นบาป ใจ๋ตี้หยาบจ๊า ก็จะปาหื้อเศร้าหมอง ใจ๋เสื่อมเสีย เป๋นพิษภัยผิดทำนอง ปาสู่ครองร้อนเร่าเผาจิตใจ๋ อันในเสียผิดทาง มันฮ้ายนัก หันประจักษ์ความเลวเรื่องเหลวไหล ควรฝึกฝนสร้างสมอบรมใจ๋ จะปาหื้อดวงใจ๋สุขสันต์ทุกวันคืน อันนี้เฮามาฝึกใจ๋บ่หื้อมันเสีย ปรับปรุงทุกวันทุกวัน ก็เหมือนญาติโยมเขา ตื่นเจ๊าขึ้นมาก็ฟังธรรมะ ไหว้พระสวดมนต์ ฝึกใจ๋ ฝึกหื้อมันคุ้นเคย เวลานี้ค้างแถม 10 นาที จะ 5 โมงเกิ่งเนี่ย บางท่านก็ตื่นตั้งเมื่อตี 2 ตี 3 แล้ว ตื่นตั้งเมื่อตุ๊ลุงยองแล้ว อย่าฟังกั๋น บางท่านก็ก่ำลังตื่นนี่ก็มี โอ้ ตี 5 แล้วลูนี่ ก็เดี๋ยวก็จะดีไปวัดไปวา เหลือแหมศีลเดียวเต้าอี้เนาะ เหลือแถมศีลเดียว ถ้าเป๋นนักวิ่งก็จะเข้าเส้นชัยแล้วเนาะ โค้งสุดท้ายแล้ว จะเข้าเส้นชัยแล้ว หื้อคะแนนตั๋วเก่าตลอดพรรษา 3 เดือนแล้ววะ ญาติโยมเนาะ โอ้ 3 เดือนนะ บางคนบางท่านเนี่ยบ่ฮู้คิงเด้อ โอ้โห ปอออกพรรษาแล้วกะนี่ ท่านผู้ฟังญาติโยม วันเวลาล่วงเลยไป วันเวลาผ่านไปรวดเร็ว ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ เผลอแป๊บเดียวไปอย่างเวยเลย โอ้ ญาติโยม เวยแต๊ๆ เวลาเหล่านี้ เวลากลืนกินทุกอย่างพร้อมกับตั๋วของมัน ไปบ่ได้ไปคนเดียว เอากู้อย่างไปเป๋นปุ๊ก <laughs> เอาความหนุ่มเฮาไปตวย มอบความชรามาหื้อเฮา มอบตั๋วเลขหื้อเฮาเพิ่มอายุของเฮา เพิ่มอายุแต่ก๋ำลังลดลงเนาะ บ่ใค่มีบ่ามีแฮง แต่เพิ่มอย่างวัตถุเพิ่มนี่มีแฮงนะ ลดก๋ำลังเต้าใดมีก๋ำลังเพิ่มนี่ยิ่งแฮงม้า ก๋ำลังนักเต้าใดก็มีแฮงเต้าอั้น แต่เพิ่มตั๋วเลขมนุษย์เฮานี่ เพิ่มอายุมนุษย์นี่ก๋ำลังเฮาลดลงไปเนาะ เครื่องส่งเนี่ย เพิ่มก๋ำลังส่งเข้าไปเต้าใด 100 วัตต์ 150 วัตต์ 300 วัตต์ 500 วัตต์เนี่ย เพิ่มก๋ำลังเข้าไปก็แฮงเข้าไปแถม ถ้าลดก๋ำลังลงก็บ่ดี แต่มนุษย์เรานี่เพิ่มอายุเข้าไป <laughs> กำลังอ่อนไป อายุนักเท่าใดก็ ร่างกายก็บ่ค่อยไหวแต่ ท่านผู้ฟังญาติโยมเนาะ เพิ่มทางด้านอื่นนี่นะ ยิ่งเพิ่มนี่ยิ่งมี แฮงมีกำลัง เพิ่มเงินเพิ่มทองเนี่ยเพิ่ม รายได้มีกำไร <laughs> แต่เพิ่มอายุนี่ บ่มีกำไรลดกำลังไปเนาะท่านผู้ฟังญาติโยม ก็น่าเอามาพิจารณา ทีนี้ก็ ควรจะ ฝึกจิตฝึกใจของเฮานี้ เจ้ามาก็ไหว้พระสวดมนต์ถึงแม้ว่าเฮาลุกนั่งบ่ไหวเฮาก็นอนไหว้ น้อมระลึกนึกถึง พระรัตนตรัย ไหว้พระเอาคนเดียวเฮานี่ จึงดี เจ้าค่ำเจ้าค่ำ เปิดวิทยุฟังตวย เป็นกู้ ม่วนใจ จิตสงบ นะ บ่ได้ไปกึดอะไรอย่างแล้วญาติโยม เนี่ย ทีนี้เฮาไปคิด กึดไปเสาะโรคใส่ตัวเก่าบ่ได้ โอ้เป็นกึดนัก กึดไปกึดไปก็เดี๋ยวก็ ต้องเสาะหายา ยากล่อมประสาทยานอนหลับเดี๋ยวก็ โอ้ลามไปอย่างอื่นนะความดันพ่อง <laughs> โรคกระเพาะอาหารพ่องโอ้มันลามไปติกๆเนอะ ศรัทธาญาติโยม ถ้า กึดหนักถ้ามีความเครียดนี่นะ สังเกตพอคนไหนที่มาทางนี้นี่นะ มาทางนี้คือมาทางธรรมะมาทางศีลทางธรรมหมั่นไหว้พระสวดมนต์เข้าวัดเข้าวา ฟังเทศน์ฟังธรรมในคนนั้นนี่เปิ้นจะมี จิตใจดี กายวาจาใจดี แต่ถ้าคนที่บ่มาทางนี้นี่ มันก็บ่ดีถึงสามอย่างกายก็บ่ดีวาจาก็บ่ดีใจก็บ่ดี คำว่ากายดีอย่างคนที่เปิ้นมาวัดมาวานี่เปิ้นอ่อนน้อมหรอ อ่อนน้อมตั้งแต่เริ่มเข้าวัดละเริ่มตั้งแต่ตื่นเช้ามาชำระร่างกายนุ่งผ้าขาวนุ่งขาวห่มขาวไปวัดเปิ้นอ่อนน้อมละ ใส่ ขันแก้วทั้งสามใส่ขันศีลขันน้ำตานี่เป็นการฝึกใจทั้งนั้น ฝึกใจให้มีความอ่อนน้อมใจนิ่งสงบใจจื่นเย็นสบายเวลา เฮาใส่ขันแก้วทั้งสามใส่ขันศีลขันอย่างนี้ โอ้มันบอกบ่ถูกมันใจมันนิ่มอยู่หั่นน่ะ เนี่ยกายพร้อมละ วาจาก็ มันก็บ่จะไปอู้ไปหยังเนาะสำรวมน่ะ วันนี้วันพระวันศีลไปวัดไปวาถึงแม้ไปวัดบ่ได้อยู่บ้านเขาก็สำรวมนี่โอ้วันนี้วันศีลวันพระลูก สำรวมวาจา บ่อู้อะหยังตี้มันบ่ดีเนาะ แต่ถ้าคนบ่มาตางนี้นี่ก๋ายก็บ่เรียบร้อยนะ บ่มีสัมมาคารวะ บ่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน บ่เคารพ เนี่ย บ่ฮู้จักความเคารพ วาจ๋าก็โผงผาง อู้ก็ขวานผ่าซาก อู้หยังก็ฟังบ่ได้เนี่ย เปิ้นว่าบ่ใจ้กำตี้คนอู้ <laughs> เป๋นกำของหยังบ่ฮู้ ท่านผู้ฟังญาติโยม มันก็ส่งผล แสดงว่าใจ๋เป๋นอย่างนั้น แต่ถ้าคนมาตางนี้ ตั๋วใจ๋นี่เป๋นตั๋วผลักดัน ผลักดันหื้อกำอู้ ผลักดันหื้อก๋านกระทำ เป๋นไปต๋ามตี้ใจ๋ก๋ำหนดไว้นะ เนี่ย ญาติโยมใผว่าบ่สำคัญ มันสำคัญนะ เกี่ยวข้องกั๋นหมดเลย เป๋นกระบวนก๋าน แต่ถ้าลองใจ๋เสียแล้วก็ ใจ๋บ่ดีแล้วบ่ กำอู้ก็บ่ดี ก๋านกระทำก็บ่ดี นั่น มันมีผลเน่อ ศรัทธาญาติโยม มีผลนะ ฉะนั้นเฮาก็มาฝึกใจ๋ ฝึกก๋าย ฝึกกำอู้ ฝึกก๋ายก็อย่างตี้ว่านะ ไหว้พระสวดมนต์ วาจ๋าก็เอามาท่องบ่นสวดโยโกฮ้องเหีย มันเป๋นก๋านน้อมเข้ามาใส่ตั๋ว คือดูจิตตั๋วเองอยู่ แต่ถ้าเฮาบ่ได้หมั่นพิจารณา บ่ได้ฝึกดังนี้นี่ มันก็เข้าป่าเข้าโขไปติ๊กๆ ใจ๋ก็มืดไปติ๊กๆ มืดดำไปติ๊กๆ เมื่อใจ๋มืดบอดไปติ๊กๆ ความกึ๊ดก็มืดบอดไปติ๊กๆ เมื่อมืดบอดไป เลิกไปเลิกไปก็ถอนตั๋วบ่ขึ้น ก๋ายเป๋นคนมีมิจฉาทิฏฐิไปใหญ่อะ เนี่ย ญาติโยม เพราะหยัง เพราะบ่ได้ขัดเกลาจิตใจ๋ อย่างเฮามาฟังรายก๋านธรรมะ เฮาไหว้พระสวดมนต์ เฮามาขัดเกลาจิตใจ๋นี่ มันยิ่งขัดยิ่งใส เนาะ ขัดเกลาจิตใจ๋นี่นะ ศรัทธาญาติโยม ยิ่งขัดยิ่งแจ้ง เนาะ โดยก๋านใจ๊ธรรมะมาพิจารณา เนาะ เอาละบ่ ศรัทธาญาติโยม ผ่อเวลาแล้วก็อาตมาภาพก็หันว่าปอสมควร ต่อไปนี้ก็จะได้เตรียมเชื่อมสัญญาณ ไปตี้ท่านสมชาติ ชาตปัญโญ อุทยานธรรมพระสุนทรมุนี ก็จะมอบเวลาถวายเวลาหื้อเปิ้น ตั้งแต่เวลานี้เป๋นต้นไป จ๋นเถิงเวลา 7 โมงเกิ่ง อาตมาภาพก็ได้นำเสนอหื้อญาติโยมตังหลายเป๋นธรรมะสั้นๆ เป๋นข้อคิด เปื้อจะหื้อทุกท่านนำไปพิจารณา อันใดตี้หันว่าเป๋นสาระเป๋นประโยชน์ควรจะนำไปใจ๊ก็เอาไปพิจารณาใจ๊ได้ บ่สงวนลิขสิทธิ์อันใด อันใดตี้หันว่า โอ้ บ่ใจ้ประโยชน์ก็ก๊อนไก๊ใจ๊เอาเนาะ เลือกเอา อันตี้ดีก็เก็บไว้ อันบ่ดีก็เอาขว้างนะ ท่านผู้ฟัง อยู่ดีมีสุขเน่อ เหมือนกั๋นกู้คนกู้ต้าน ใผตี้นอนอยู่ก็ลุกเหียเน่อ ลุกเหียเน่อ 5 โมงเกิ่งแล้ว มันขวายเวยเหมือนกั๋นนะ เกียมตั๋วลุกได้แล้วเน่อ ญาติโยมเน่อ 5 โมงเกิ่งแล้ว ตี๋ 5 เกิ่งแล้ว อายุ วัณโณ สุขัง พลัง